หาพ่อมึงเกิดแล้วมึงดู
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องตัวเลขนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่บ้านผมเองนะครับ ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะครับ ออกติดต่อกันมาแล้วหลายงวดนะครับ 3-4 งวดซ้อนเลยนะครับ
ออกสี่งวดสามตัว
แม่เขาบอกว่า 3-4 งวดซ้อนแล้วนะครับ
ออกสี่งวดแล้ว
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะแม่มานั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ออก4งวด5งวดซ้อนแล้วนะครับ อันนี้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกมันเป็นทะเบียนรถที่ร่วงนะครับร่วงอยู่กลางตรงหน้าบ้านผมเองนะครับ แต่ก็ประกาศหาเจ้าของแล้วก็ยังไม่เห็นเจ้าของมาเอาสักทีนะครับ เขาน่าจะไปทำทะเบียนใหม่แล้วนะครับ ก็ วางไว้ตรงนี้แหละเผื่อเขาวันไหนเขาไปเจอโพสต์นะครับเขาอาจจะมาเอานะครับเพราะได้โพสต์ไปแล้วนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าตัวเลขนะครับ มันจริงหรือไม่จริงแต่ว่างวดนี้ผมว่าผมจะซื้อตามนะครับ ใครจะว่าผมบ้าก็ช่างนะครับ เอาไปเอามาผมสงสัยผมจะได้เอา ผ้าเจ็ดสีมามัดนะครับ ผ้าเจ็ดสีมามัดทะเบียนรถนี้แน่นะครับ โอ้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าทะเบียนรถนี้มันออกยังไงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถนะครับ นี่ นะครับ ถ้าใครเห็นนะครับ ถ้าใครเห็นก็เห็นคลิปนี้นะครับ หรือว่าเป็น เจ้าของนะครับ ก็มาเอาได้นะครับ
แต่แทงแดงๆแทงให้มันเราแทงใส่เย็น
อาจจะมาให้โชคก็ได้นะครับ ถ้าเจ้าของรถเห็นก็มาเอานะครับเพราะทะเบียนของท่านเนี่ยให้โชคผมบ่อยมากนะครับบท3074นะครับ อันนี้ได้มีการโพสต์ตามหาเจ้าของแล้วนะครับ แต่ไม่เห็นเจ้าของมาเอานะครับ นี่307 3ตัวตรงๆเลยนะครับ307 3ตัวตรงๆ3003ก็ออกไปแล้ว07ก็ออกไปแล้วนะครับ30ก็ออกไปแล้วนะครับ เหลือตัวที่ยังไม่ออกนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เหลือตัวที่ยังไม่ออก74นะครับ74งวดนี้ผมจะซื้อ74 74 73นะครับ ไม่งั้นมันก็074ไปเลยนะครับ04เหลือ04ยังไม่ออกนะครับ เหลือ04ยังไม่ออก04 074 07นี้ออกไปแล้ว03 30ก็ออกไปแล้ว
307มันออกงวดก่อน
307นี่3ตัวตรงๆออกไปแล้วนะครับ307นี่ออกไปแล้วนะครับ
ออกงวดก่อน
หรือจะมาให้โชคหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่น74เดี๋ยวจะเล่น74นะครับ เจ้าของเจอโพสต์ก็อย่าลืมนะครับ มาเอาด้วยนะครับทะเบียนนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ให้เบอร์โทรมานะครับ สำหรับบ้านผมนะครับ นี่28ก็ออกไปแล้วนะครับนี่ นี่บุญมีนะครับ แม่ผมเองนะครับ8228ออกไปแล้วนะครับโอ้ยไม่ต้องไปหาไกลเลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ไม่ต้องไปหาไกลนะครับ หาอยู่แต่แถวแบบนี่ ทะเบียนรถตัวเองนี่แหละครับนี่3074เดี๋ยวงวดนี้ซื้อ74นะครับอัด74แน่นอนรอบนี้นะครับผมจะเอา74นะครับนี่74 74 73แล้วก็04ที่ยังไม่ออกนะครับ740นะครับแล้วก็04ยังไม่ออกรอบนี้เอาตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับอีกหนึ่งตัวนะครับของผมเองนะครับ นี่ ออกยากมากๆนะครับเป็นตัวเลขที่ออกยากมากนะครับ3 4 5 2 3 4 5 2ใครชอบ ก็ลองนำไปลุ้นนะครับผมลุ้นทุกงวดซื้อทุกงวดนะครับแต่มันไปตรงกันนะครับท่านผู้ชมสังเกตว่ามันไปตรงกันกับตัวนู้นนะครับตรงกันกับทะเบียนตัวนี้34 34 34เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอา74รอบนี้ผมซื้อ74 74แล้วก็43 34นะครับแล้วก็40ซื้อ3ตัวเนี้ย3ตัวหน้านี่มันออก3ตัวตรงๆไปแล้วนะครับ307นี่ออกไปแล้วนะครับ307ทีนี้มันอาจจะมาออกตัวหลังก็ได้นะครับ074หรือ704นะครับเอาลองลุ้นดูนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับในการลุ้นกันเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับความเชื่อส่วนบุคคล